สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวตัวละครเจ้าซาสึเกะนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวจะมาสอนด้วยนะครับว่าหายังไงแล้วก็ใช้ของอะไรบ้างในการ EVO นั่นเองนะครับตัวละครที่จะรีวิวก็คือซาสึเกะจากเรื่องนารูโตะนะร่างนี้เนี่ยเป็นร่างที่ EVO เรียบร้อยนะครับเป็นระดับ Ultimate Buff Glitched นะครับแต่ว่าพี่ยังไม่ได้ฟาร์มคิวนะครับ skill ต้นไม้เนี่ยยังไม่ได้อัพนั่นเองนะครับทุกคนนะจะเป็นอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะทุกคนนะนี่เป็นตัวละครวางพื้นธาตุ Dark นะครับเวล 85 นะครับ stat เป็นประมาณอย่างนี้นะครับนะเป็น A ที่ Attack นะครับแล้วก็เป็น S หมดเลยนะครับที่เหลือเนาะโอเค วิธีการหานะครับทุกคนนะต้องไปเล่นตรงนี้นะครับทุกคนนะในส่วนของนี่เลย Legend Stage นะครับเรา warp มาที่ Story ใช่ป่ะแล้วก็กดที่ Legend Stage นะครับต้องเล่นนี่นะครับ Rain Village Act ที่ 3 นะครับโอกาส drop เนี่ยซาสึเกะนะครับอยู่ที่เท่าไหร่ 5% นะครับทุกคนนะแต่ว่าเราต้องปลด Story ตรงนี้ก่อนนะถึงจะเล่น Legend Stage ได้นะครับทุกคนโอเคไหมของที่ใช้ในการ EVO นะครับก็จะเป็นของที่อยู่ใน Legend Stage ซะส่วนใหญ่นะแล้วก็มีอันนี้แหละที่เราต้องไป craft นะก็จะมีอันนี้นะครับอยู่ที่ Act 1นะครับอันนี้เนี่ยอยู่ที่ Act 3นะแล้วก็พวก Spirit Shard ทุกคนรู้วิธีหากันอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะว่าของนั้นมันใช้อะไร craft บ้างนะครับทุกคนนะของ craft ซาสึเกะนะครับก็คือเนตรตรงนี้มันเป็นเนตรอะไรกระจกเงาวะเนตรกระจกเงาหมื่นบุปผานะครับของ craft เนี่ยก็คือประมาณนี้เลยนะก็คือใช้แก่พวก shard อย่างเดียวนะ Spirit Shard อย่างเดียวนะทุกคนแล้วก็ blessing เนี่ยที่พี่ใส่อยู่เนี่ยทุกคนเนี่ยมันจะคือ blessing ของตัวซาสึเกะนะทุกคนว่ามันสวยไหมสำหรับน้องๆนะครับที่กำลังมองหาการฟาร์มเกม Anime Last Stand Anime Defender และ Anime Royale นะครับแบบ AFK หาของ 24 ชั่วโมง แต่ไม่มีเวลาในการเฝ้าหน้าจอ พี่ขอแนะนำ UgPhone เลยนะครับ แอปพลิเคชันเช่ามือถือรองรับ PC iOS และ Android UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ออนไลน์บนคลาวด์ 24 ชั่วโมงนะครับต่อให้เราปิดคอมปิดมือถือไปแล้วตัวเราก็ยังฟาร์มอยู่นะครับไม่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับมันจะเป็นอินเทอร์เน็ตของตัว UgPhone เองนะครับทุกคนมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายนะครับพี่แนะนำ GVIP ขึ้นไปนะครับจะลื่นกว่าแล้วก็มันจะแพงกว่าแค่นิดเดียวนะครับทุกคนนะรองรับการใช้งานภาษาไทยสมัครครั้งแรกเนี่ยรับส่วนลดสูงสุด 50% เลยนะครับถูกกว่า Red Finger อย่างแน่นอนมีช่องทางการชำระเงินมากมายนะครับไปตามกันได้ที่ UgPhone นะครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยช่องของเรานะครับมี Facebook Fanpage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับเข้ามากดติดตามกันได้เลยนะครับผมลิงก์เนี่ยทุกคนสามารถเอาจากหน้าช่องตรง YouTube ได้เลยนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับทุกคนฝากติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับ DC Shop ขายไก่เพชรราคาถูก Anime Adventure Anime Defender มีให้เลือกมากมายและ Anime Vanguard มีบริการรับกด game pass rate ถูกทั้ง3 map ไม่เชื่อลองเข้าไปดูบริการรับเติม Robux แท้ rate ดีมีแจกโค้ดด้วยเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย พี่ว่า <laughs> blessing ของไอเนี่ยเกมเนี่ยมันทำมา จะสวยก็ไม่สุดมันไม่รู้อ่ะพี่ว่ามันไม่ค่อยสวยอ่ะอันเนี้ยมันแปลกๆปะไม่รู้อ่ะหรือว่าเป็นการใส่ชุดของเรามันไม่รู้อ่ะไม่รู้จะพูดยังไงทุกคนพี่ว่ามันดูแปลกๆอ่ะหรือว่ามันเป็นที่โมเดลของตัวพี่เองหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะเนี่ยมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะทุกคน ตอนนี้เนี่ยพี่ยังไม่ได้ใส่โซนะเดี๋ยวพี่ขอใส่โซเพิ่ม damage 15% ก่อนนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวใส่โซเพิ่ม damage ไป 15% นะครับ damage เนี่ยก็จะกลายเป็นเท่าไหร่วะ damage จะเป็นอยู่ที่ 300,000 ทำไม damage น้อยจังอันนี้ buff กิจเลยนะ damage 300,000เองเหรอพี่ว่ามันน้อยแปลกๆนะครับระยะ 46 cooldown 3.98 วิแต่ว่าต่อให้พี่อัพ skill ต้นไม้มันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะทุกคนนะจริงๆ skill ต้นไม้เนี่ยที่มันเพิ่ม damage เนี่ยมันจะเพิ่มประมาณ 14% นะสมมติว่าเราอัพสาย damage อะนะตัวเลข damage เราจะเพิ่มประมาณ 14% แค่นั้น 14% ก็น่าจะประมาณ 40,000 มั้ง 40,000 50,000 ประมาณนี้ละมั้งไม่น่าถึง 50,000 ละมั้ง ประมาณนี้นะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่านะครับว่าเจ้าซาสึเกะนะครับนะทุกคนเหมือนหน้าตาคล้ายป่ะตัวนี้ <laughs> คล้ายซาสึเกะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับนะอุ้ยข้างหนึ่งเป็นเนตรสังสารานะครับทุกคนข้างหนึ่งนะตาข้างหนึ่งเป็นเนตรกระจกเงาหมื่นบุพาด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยครับผมทุกคนตอนนี้พี่ก็ฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะวางเจ้าซาสึเกะไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนนะเอ้ยวงใหญ่อยู่นะเนี่ย วางไปแล้วนะครับทุกคนแอนิเมชันเป็นยังไงมาดูกันนะครับทุกคนนี่แอนิเมชันโอ้ยตีติดไฟดำด้วยนะครับทุกคนนะก็คือนี่นะครับตีติดไฟดำนะครับทำ damage เท่าไหร่เนี่ยมันจะบอกอยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนนะติดเป็นเวลา10วิเหรอ damage 480% เลยนะครับทุกคน damage ไฟดำอยู่ที่ 1.64 นะที่มันขึ้นบอกตรงนี้นะก็คือ 1.64 ล้านนั่นเองนะครับทุกคนนะแล้วก็เป็นธาตุมืดจะบอกตรงนี้ buff กิจก็บอกรายละเอียดบอกหมดทุกอย่างนะครับทุกคน damage ของพี่อยู่ที่ 300,000 นะ 300,000 342,000 นะระยะ 46 รูปแบบเป็น circle นะทุกคนนะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวอัพไปก่อนเลย 3 ขั้นนะตัวนี้มี 10 ขั้นนะครับทุกคนนะขั้นที่ 3 เนี่ย damage 2,280,000 นะครับทุกคนนะระยะ 48.8 นะครับ cooldown 3.98 วินาทีนั่นเองนะแล้วก็ขั้นต่อไปนะครับเหมือนจะมีแอนิเมชันใหม่นะใช้เงิน 15,000 นะครับ damage เป็น 3,650,000 นะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยไฟดำเราอยู่ที่ 17 ล้านแล้วนะครับนะ damage ไฟดำนะทุกคนขั้นนี้ก็คือใช้ซูซานโนนะหรือว่าซูซานโอนั่นเองนะครับทุกคนนะนี่เลยนะซูซานโอนะทุกคนนะโคตรเท่ทุกคนเท่ปะนี่นะทุกคนประมาณนี้นะใช้มือตบนะประมาณนี้เลยนะขั้นต่อไปใช้เงิน 25,000 นะครับ damage 6 ล้านนะทุกคนนะระยะ 51.5 cooldown 4.78 นั่นเองนะครับแล้วก็ไฟดำเนี่ยจะอยู่ที่ 29,600,000 นะครับทุกคนประมาณนี้เลยแล้วก็ขั้นต่อไปนะครับทุกคนใช้เงิน 35,000นะครับ damage 9,140,000นะครับระยะ 52.8 นะครับรูปแบบยังเป็น circle มาตลอดเลยนะครับทุกคนนะ circle แบบนี้นะอันนี้เป็นการยิงธนูเหรอเพราะว่ามันจะมีท่าหนึ่งนะที่มันยิงธนูนะครับในอนิเมะนะทุกคนแต่ว่าตรงนี้มันดูไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะตรงนี้ทำไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะหรือว่าเป็นไอ้นี่วะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรพันปักษานะทุกคนนะพันปักษาของเจ้าซาสึเกะนั่นเองนะตอนนี้ไฟดำเราอยู่ที่43ล้านนะทุกคนนะแล้วก็ขั้นต่อไปเลยดีกว่านะใช้เงิน 50,000 นะ damage 12 ล้านนะครับทุกคนนะ12 ล้าน5แสนนะครับระยะ 54.2 cooldown เท่าเดิมนะไฟดำอยู่ที่60ล้านแล้วนะครับแต่ขั้นที่7อยู่60ล้านนะทุกคนอ่ะ ขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน 65,000นะครับทุกคนนะ damage 41 ล้าน1แสนระยะ65นะครับ cooldown อุ้ย cooldown นานจังทุกคนขั้นที่8 cooldown 12.7 วิโคตรนานนะครับแต่ว่าติดไฟดำโอ้ ขั้นนี้ติดไฟดำ197ล้าน โคตรแรงนะทุกคนนะทำไมตัวละครที่เป็นไฟดำมันเก่งทั้งนั้นเลยวะคือตัวละครที่มันติด Black Flame อ่ะส่วนใหญ่มันจะติด damage แรงมากๆนะแต่ว่า base damage มันไม่เยอะเห็นปะ41ล้านแต่พอไฟดำแม่ง197ล้านทำไมมันแรงจังวะ โอเคขั้นต่อไปใช้เงิน 80,000 นะครับขั้นที่9เนาะ damage 43ล้านนะ วง 66.4 นะ cooldown เท่าเดิมนะแล้วก็ไฟดำ2ล้าน8นะครับทุกคนนะแล้วก็ขั้นสุดท้ายใช้เงินอยู่ที่ 100,000นะครับทุกคนนะ damage สุดท้ายนะครับ57ล้าน1แสนนะครับนะ cooldown อยู่ที่ 11.9 วินะครับระยะ 67.7 Black Flame 274 ล้านนี่มันน้องๆของตัวนี้เลยนะครับน้องๆเขาเรียกว่าอะไรน้องๆอิจิโกะนะครับทุกคนนะแล้วก็ passive ตัวนี้นะครับทำอะไรได้นะครับทุกคนนะในส่วนของ passive นะครับทุกคนนะก็จะมีทั้งหมด2 passive นะครับทุกคนนะ passive แรกเนี่ยมันบอกว่าไอซาสึเกะ Black Flame เนี่ย cooldown เนี่ยมันจะเท่ากับ cooldown ตรงนี้ก็คือพูดง่ายๆตรงเนี้ยมันเขียนว่า10วิใช่ป่ะแต่ว่าจริงๆเนี่ยเหมือนจะกลายเป็น 11.9 วิถ้าเกิดว่าเราทำ Black ไอเนี่ยถ้าเราทำ cooldown ตรงเนี้ยให้มันน้อยกว่า10วิได้เนี่ย passive นี้ก็ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับนะ Ethereal ใช่ป่ะ Ethereal Flame นะทุกคนส่วน passive นี้เนี่ยเราต้องเล่นคู่กับนารูโตะที่เป็นร่างเซียนนะนี่ชื่อในเกมมันชื่อว่าคารูโตะแล้วก็วงเล็บ PA ก็คือร่างเซียนนั่นแหละทุกคนนะพี่มีอยู่นะร่างเซียนเดี๋ยวทำรีวิวให้ดูเหมือนกันนะถ้าเล่นคู่กันนะครับหรือว่าอยู่ในระยะเนี่ยถ้าเราวางนารูโตะใกล้ๆกันในระยะของซาสึเกะนะครับมันก็จะได้ buff damage นะซาสึเกะเนี่ยมันจะได้ buff damage 15% แล้วก็ได้ increase เนี่ยก็คือได้ buff damage กับระยะ 15% นะครับพูดง่ายๆนะทุกคนประมาณนี้นะก็คือต้องเล่นคู่กันกับนารูโตะร่างเซียนนั่นเอง ว่าสองที่เขาเป็นคู่หูกันนั่นเองนะทุกคนโอเคไหมมานี้นะสำหรับตัวละครนี้นะครับมุมมองพี่มองว่าใช้ได้นะเก่งนะทุกคนเพราะว่า base damage ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในส่วนของเอ็มเยอะนะไหนลองเทียบกับตัวนี้ให้ดูนะทุกคน ลองเทียบกับตัวนี้ดิปุ๊บนะครับแล้วก็นี่เต็มเดี๋ยวพี่อัพตัวอิจิโกะก่อนนะอิจิโกะเนี่ยจะติด Black Flame อยู่เท่าไหร่นะ 449 นะทุกคนนะ damage 93 ล้านเห็นปะอิจิโกะดีกว่านะอิจิโกะดีกว่านะแต่ว่าอิจิโกะเป็น Godly ไงมันก็อาจจะเทียบยากนิดนึงนะอันนี้มันเป็นร่างแค่ ultimate เองนะทุกคนนะแล้วอันนี้มันเป็น buff กิจด้วยนี่หว่าอันนี้ปะ Black Flame 449 นะทีนี้นะครับเราลองเอาไอดอลมา buff เพิ่มดูไหมเดี๋ยวพี่ขอขายตัวนี้ก่อนนะขายตัวนี้ไปปุ๊บนะครับแล้วก็เอาไอดอลเนี่ยขายไอดอลด้วยนะครับแล้วก็เอาไอดอลมาวางตรงนี้ แล้วก็อัพไอดอลเต็มนะครับนะแล้วก็เดี๋ยว buff ไอดอลให้ดูแล้วกันนะครับทุกคนนะ buff เข้าไปปรับเข้าให้นะครับซาสึเกะ damage 62 ล้านจุด8นะครับนะแล้วก็ตรงนี้นะครับระยะ 74.5 นั่นเองนะทุกคนนะ Black Flame 300โอ้โห Black Flame 300 ล้านทุกคนโคตรเยอะทุกคนแรงอยู่นะค่าอัพตัวละครนี้ประมาณ 400,000 นะตีกลมๆก็ประมาณ 400,000 ก็เอาราคา 193 ตรงนี้คูณ 2 นะก็คือเกือบ 400,000 นั่นแหละนะทุกคนประมาณนี้คิดกลมๆโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ